กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน เปิดสมองสุบอนนะพี่น้องจ้า วันนี้ก็มาพบมาเพาะกับซองแม่ขิงคำ ทำแม่ก็มันไปเงินพากัน ขุดพี่น้อง พากันขุดสวนสิเตรียมโตพากันปลูกผัก ปกติทำแม่เต็มหมดแหละพี่น้องปีนี้สะ
สบายดีพี่น้อง กำลังสิขุดนานพักพี่น้องเอ้ย
อย่าจูดได้ไหมอย่ามันใหม่เลยนี่
ซื้อผักบัวผัดอัน
ฮะ
ข้าวผัดเอาผักบัวแส่มาให้
ผักบัวยัง
ผักบัวปีเท่านี้แหละ
จะเอาผักบัวแส่
เขาปาดแล้วเขาสิปลูกแล้วมันออกหน่อหมดเลย
ซื้อน้ำไผ่
ซื้อน้ำสาวทองมันน้องสโนปลาบางไปซื้อให้ เขาบอกปลูกอีกจนไหนมันก็เว้าหมดแล้ว เขาจะเสนะจังว่าพระจะปลูกพี่น้องเอ้ย พี่จะได้ปลูกที่ผักบัวก่อน เดี๋ยวจะขุดนานนี่ กูปีเลยโอ้ยสับ
เอา เออ บ่เป็นยังสิบ่เป็น สำคุดพักเนาะพี่น้อง
จะปลูกกูปี
อืม
กูปีไม่จะมาขุดบอก
กูปีฉันก็ขุดปีที่แล้วฉันก็ขุด ช่วยกันขุด
เป็นงานใหญ่อยู่ปะเนาะ
เอาใหญ่ๆแล้วมันผัก
ทำนี้เนาะ
ต้นนี้ได้ออกปะ
หมดแล้ว จะออกมันยังเอาเมียนอันน่ะ
ไปกิน ว่าต้นนั้นของเพื่อนผัก
แดงเนาะ
มันพ้นน้ำจะเหี่ยวแล้ว
นางเงินนางใบเงินขึ้นมาซอย
กวดไปหมดเลย อันนั้นมันน่ะ กวดเครื่องนั่น
บ่ยอมให้ขุดอีกได้ขุดสิขุดเอง
บ่แล้ว
หญิงใหญ่ บ่ก็ได้ว่าสิขุดเอง หญิงใหญ่สิขุดเองค่ะ
จะว่าจะขุดจะปลูกให้มันได้เอ้า คือสิบ่ได้ปลูกแบบนี้ เพื่อสิไปหาเอาสิขุดมาใส่เนาะ ไม่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกอัน ผักธรรมชาติ
นี่นะ
ขุดเวอร์ออกเวอร์ออกอีแม่นะ
ใส่ขี้ฝุ่นขี้งัวขี้หม้อ
มันมาจับฉัน
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอย่ามันละ มันกับมึงง่ายมันจะขุดซ้ำกัน
บ่ข้างนั้นก็ ให้มัน
แม่งออก
ให้มันใหญ่ๆ
อันนี้กวนออกมาเนี่ย
ขวดไปถูกแล้ว
ผักโป๊กันซะ
ต้องกินไข่กัน
มาแล้วก็จูด
มันก็บอกปลูกผักบกนะแม่
โอ้ยจะปลูกเมื่อไหร่แหละผักหอมเปาะผักบุ้ง ปลูกเมื่อปลูกผัก
ปกติเท่าแม่นะนานี่แหละพี่น้อง อันนั้นแล้ว
กูพี่เห็นบ่
เก็บกินแล้ว
บ่ได้อึด
บ่เอาน้ำในน้องนี่แม่หด
เห็ดถั่ว
เออเอาน้ำน้องก็ได้
เห็ดถั่วออกไป
ให้เห็ดหัวออกไปค่ะ
ทางลง
เห็ดเอ้า
อีแม่ซ้อนเราเอายังเอาน้ำน้อง
นั่นเองที่งามแล้ว
ตัวนี้งามมันกับประหยัดไฟ
แม่นประหยัดไฟ
น้ำน้องเขาจัดการอยู่
เดี๋ยวอันให้บ่าวคงเห็ดหัวให้เนี่ยนี่ ทางออกไปเนาะ แต่ว่าต้องใส่ได้น้ำพี่น้อง
จะต้องซื้ออัน หาบผูมา
บัว
ตั้งหาบ่ได้ซื้อหาบผูน้อยมา หาบขึ้นมาเอา
อ่า
ก็ดีคือกันหน้าหมดอึด ใส่อัน ใส่ได้กับเปลืองไผ่ มีเงินสิเสียค่าไฟเดือนละ3-4 แสนพี่น้องเอ้ย ว่าเดี๋ยวก็หน้าน้องนี่แหละฮดเอา
ใส่น้ำนองเอาพี่น้อง
ปีเนี่ยสามีเนี่ยเก็บกินแหละเนาะ
แม่น
ผักบุ้งกับพืชผักกาดกับพืชเลยสามี
นี่นะทำแม่หวานไว้พี่น้องผักกาด
ปีนี้ฮะก็สิเลิก น่ะอีใบนั่นแหละจับให้
ใช่ไหม มากยกที่บลอดละ
เอาวางนี่น้ำหนึ่งเนาะ
อืม มีคนซอยแหละ
นี่คือผักบัวก่อน ตัวมันอันแตกงอก
ผักบัวแล้วก็ อันตั้งสายเนาะพี่น้อง มันเนี่ยกระถินพี่น้อง
ผักบัวตั้งสายหอมเปาะ
นี่กระถินแล้วคิดฮอดพี่สาวเพิ่นพี่น้องทางฟินแลนด์เพิ่นมักกินเพิ่นว่า อันทางไทยเพิ่นอยู่ฟินแลนด์น่ะซื้อเอาอัน
ต้องขวหา100 บาท
สองพัวประมาณ500กว่าบาทเพิ่น
อยู่ใกล้ได้เนาะเอาไปขายเบิ่ง ขายเงินเบิ่ง
<laughs> บ่ขายเสียหายฟรีโลด จนบ่มีคนกินพี่น้อง กระถิน อันนี้กะเพรา กะเพราก็มีแต่งามๆทั้งนั้นพี่น้อง ในสวน
ผักกะเพรา อันนี้เบี้ยอันนั้นแหละ
แม่น เบี้ยยังพักยัง
เบี้ยผักกาละบูน
อันนี้ก็
นี่ก็จำปูจำปลาลาบสอกลาบสิ มันแก่ข้าว
กินกระจำปลาแล้วมันอร่อย อ่ะเพื่องตัวได้สมัยกวดบ่มาเลย
หัวเนาะ
แต่คนยิ้มคุบไปผุนแล้วขอแจน
พุบพุบพุบออกเนาะ
คุบขอแจนเห็นไหมแจเสือมันเต็ม
มีคุณเหลือกอยู่
หืม
เลิกเติมแล้วมันจะงามหางมันเดิน
ดินแข็ง
โธ่
มันแข็งเสร็จแล้วดิน ทำบ่เป็นน้ำใส่แต่พุดบ่ พุดบ่ได้
ขุดบ่ได้
ต้องแปลงหัวอย่างดีเนาะ ปลูกผักซี่ผักกาด หอมเปาะสลัด
อืมครูเนี่ยพักนะฉันบอกครูปี
เดี๋ยวว่าไปในเมืองมื้ออื่นพี่น้องพอดีอั่นที่แรกว่าสิไปฝากเขาให้เอื้อยอั่น เพิ่นไม่ได้ไปโฮงซีเขาเจ้าอั่น ไฟดับพี่น้องเอ้ยไปซีเขาฮอดบ่ได้ซับ อาจสิเป็นมื้ออื่นจังสิซื้ออั่น นายพักมาให้ทำแม่เลย เดี๋ยวต่อไปในบ้านเฮาไผกระปูไผกระปูพี่น้อง
พักบุอึดดอกเนาะ
กินบ่หวาดบ่ไหวดอก
ปลูกบัวไม้ดอก เปลืองขาไผ่
เอาอันนั้นลง
หอยมือได้ขาดอันหาบกับ ตาตลอด
เห็ดสวนคืออีเมซอนนะอีเมซอนเลยเห็ดทางขึ้น ทางขึ้นทางลง อ่ะ เห็ดทางขึ้นทางลง อ่ะ เที่ยว อันนี้ก็พอดีแล้วเหมาะเจาะเลย กองเพื่อนกับกองบักใหญ่
เขาลอย ขันสองบะ
อ่า มันอันเด้มันอันนั้นก็มันสิใหญ่นะมันมีหลังคาอยู่หลุมเด้ ความจริงมันก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้งัวยามนั่นเนาะ โอ้เสียงกันจุดจักจุดจัก ซับกันซะเลย
เขาก็เริ่มปลูกผักปลูกแล้วเนาะ
แม่น
แล้วเขา
บางเทื่อเขาไปอันบางบ้านนะเขาเจ้าแบบว่ามันออกเลย
เขาจะปลูกอยู่ว่าปี
เขาจะปลูกแต่หัวปีพี่น้อง ปกติทำไมเราก็ปลูกแต่หัวปีแต่ปีนี้เฮาผัดแบบบ่ได้ค่อยอยู่เฮือนเนาะ ไปตลอดพี่น้อง
มันมีเวลาเขามาสวนพี่น้องเลย
บ่มีเวลาสวนจนได้ซื้ออิหยังกับพี่น้อง ปกติน่ะบ่ค่อยได้ซื้อดอกผักบงผักบัว
ไม่ได้ขายทุกปี
ปกติน่ะมีคนมาซื้อน้ำแล้วมีงานมีการนะพี่น้อง
ผักเสริมผักหยังกับบ่อืด
โอ้เฮาอันน่ะแม่เฮาลืม
เนี่ย
เฮาซักเขาเจ้าถิ่มเลยแหละ
เชิญ
เออ เมื่อว่ามื้อเช้านี่เด็ดเอาก้านในเฮือนได้เงิงว่าสิเอามาเสียบไว้ สงสัยเขาฮุบถิ่มเลยแล้ว
ผักเสริมกับบ่อืด
ผักเสริม
มันบ่มีเลยเป็นปีนี่
บ่มีพอเส้นพอเอ็นเลย
มันก็สิเลิกใหม่
โหระพาเจ้าบ่หวานใหม่แม่มันตายแล้ว
โอ้ยมันสิยากยัง
คนหนักมันก็คือ
ฮะ
ฮุบฝุ่นมาใส่หั่น
นี่
ก็หดน้ำมันก็แตกขึ้นเลยแล้วห้องแรกบ่ได้เพาะน้ำจะเกลือเพราะแต่ ขาดมีคนเนาะ
อืม
เอาขี้ฝุ่นมาทมเหงามันนะเครื่องเน่านะ ก็หาฝุ่นมาใส่หั่นหัว เดี๋ยวปุ๊บขึ้นเลยแล้ว จากอาทิตย์หนึ่งยังมาเบิ่งกว่า
ถ้ารุ่นเบิ่งพี่น้องสิเป็นได้ นี่จากเหี่ยวๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพากันลิ ขึ้นใหม่ มันมาขุดสวนนี่ มาขุดให้ไม่ใหญ่สวย เอาไว้ นางหม่อนกับนางใบเป็นเอื้อกับน้อง น้องใบหม่อนนะพี่น้อง
ไปดีป่ะลูก
หาใบหม่อนมาขุดเปลี่ยนไม่ใหญ่ นางใบเงินสิอยู่น้ำเฮาประจำเพราะว่า
นี่มาขุดนี่เลย
ถ้าแม่เอามาเลี้ยงแต่น้อยๆพี่น้อง
เลี้ยงแต่2 เดือนพี่น้องเลย
เลี้ยงแต่2 เดือน
แม่เพิ่นไปทำงานกรุงเทพ
แม่เพิ่นถิ่ม
แม่เพิ่นป้า
<laughs> แม่
อันนี้เพิ่นไปหาเงินหาคำ
เพิ่นก็เลยมาอยู่นำ
เลี้ยงเอาแต่ได้2 เดือน บาทเป็นบาทก็คือเอื้อยนี่
ถ้วยด้วยพี่น้องเพิ่นได้เป็นเอื้อยอันนี้เอื้อยนี่ ใบเงินอันนี้เอื้อย อันนี้ใบมอน หุ่นคือคิงคำเลยแหละ คิงคำได้แนว
บ่าวเห็นยันกบอยู่ เขาอยากอ้วนพี่น้องเลย คุณเลียนบาทเลียนบาทจุบไป
แล้วพี่น้องเขาก็สิลาแล้วพี่น้องจ้า พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะได้ทารุ่นเบิ่งพี่น้องมื้ออื่นเพิ่งมื้อได้ทำแม่ปูสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้ม สิซอยอันทำแม่เพิ่นเฮ็ดก่อนพี่น้อง